ไอ้สารเลวแกทำอะไรกับเพื่อนของฉัน แน่จริงก็เข้ามาสิ ไม่ต้องห่วง เกมจะต้องเล่นช้าๆ ถึงจะน่าสนใจ ยิ่งกว่านั้น ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย ระดับวิญญาณแรกเริ่มของพันธมิตรพ่อมดกงฮัว ยินดีที่ได้รู้จักเย่โจว นี่คือของขวัญที่ฉันจะมอบให้นาย รับมันไป พวกมันมีพลังขนาดนี้ได้ยังไง นายคิดว่ามันเยี่ยมยอดเหมือนกันใช่ไหม นี่คือคาถาที่ทรงพลังที่สุดในตระกูลของฉัน คาถาแห่งความโกรธแค้น คาถานี้สามารถกระตุ้นศักยภาพทั้งหมดในร่างกายของหุ่นเชิดได้ และแม้แต่คนธรรมดาก็สามารถระเบิดพลังอันน่าอัศจรรย์ได้ นายต้องเดาว่าพลังวิญญาณสามารถขจัดคำสาปในร่างกายของพวกมันได้ แต่มันจะทำร้ายร่างกายของพวกมันและถึงขั้นฆ่าพวกมันด้วย นายควรจะทำยังไงดีล่ะเย่โจว ซวยแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปการใช้พลังวิญญาณจะมากเกินไป เอ๊ะ อ้า ถ้านายถูกพิษภายในไม่กี่นาทีร่างกายของนายจะเน่าเปื่อยและตายไป น่าเสียดาย ฉันคิดว่าจะเล่นกับนายได้นานกว่านี้ <laughs> เอ๊ะ มีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับปรมาจารย์คนนี้ วิกฤตชีวิตก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเกิดใหม่เช่นกัน อึกอะ ทำไมลมหายใจของเขาจู่ๆก็เปลี่ยนไป ไปเลย ดำเนินชีวิตไปสู่ความตาย และเป็นผู้ฝึกฝนเพื่อตอบสนองต่อภัยพิบัติ นี่ไม่ใช่ขั้นสุดท้ายของช่วงการเต้นของหัวใจอย่างแน่นอน การทำลายคำสาปแห่งความโกรธแค้นได้นั้นไม่ใช่ความแข็งแกร่งระดับของการเต้นของหัวใจอย่างแน่นอน แก่นทองคำ ฮึเว้นแต่ฉันจะตาย ค่ายกลนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ ฆ่าฉันสิ ถ้าทำได้ พวกที่ต่อต้านฉัน ตาย สายฟ้าสีดำ เออ แกมันก็แค่เด็กเหลือขอ เออ เออ เฮ้เฮ้เฮ้ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าแกจะทำได้ แกตายไม่ได้หรอก ฉันยังกินไม่พอ ฉันจะทรมานแกจนกว่าแกจะไม่สามารถรอดหรือตายได้ เย่เจ้า เย่เจ้า นายเป็นอะไรไป ไอ้แก่แกทำอะไรกับเย่เจ้า ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาขวางทางฉัน อะไรกัน เยี่ยม จะได้ไม่มีใครมาขวางทาง มาเล่นเกมของเรากันต่อ ฮิฮิ คนโง่เตรียมชดใช้ค่าโง่ของแกได้เลย เอ๊ะ เออ เป็นไปได้ยังไง ไม่มีผู้ฝึกฝนที่เป็นอมตะในระดับแก่นทองคำจะสามารถหนีออกจากสายฟ้าสีดำของฉันได้ เขาคือใคร พี่หยุนลี่กลับไปโรงแรมแล้ว เหย่เจ้าเป็นยังไงบ้าง ฮ่า ฮ่า ผู้หญิง เฮ้ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นคนแก่ แต่กลับกลายเป็นโลลิ ตายแล้วหน้าฉัน เย่เจ้า ถ้าแกเห็นหน้าที่แท้จริงของฉัน ครั้งต่อไปที่ฉันเห็นแก ฉันจะฆ่าแก เย่เจ้า นายสบายดีไหม ฉันสบายดี ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ฉันเพิ่งตรวจสอบกับเซียวเหวินและพบว่านักเรียนบนพื้นทั้งหมดสบายดี ดีแล้ว เย่เจ้า วันที่สามหลังจากโรงแรมหุบเขาเฉาเฟิง หยุนหยุนฮอตสปริงวิลล่า การสอบสวนเป็นยังไงบ้าง แจ้งคุณหนูได้สอบสวนเรื่องนี้ชัดเจนแล้ว เป็นปรมาจารย์กงฮัวซึ่งใช้เวทมนต์ควบคุมโรงแรม และเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาโรงแรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ ไม่สำคัญหรอก เรื่องนักเรียนได้จัดการแล้วหรือยัง ในส่วนอุบัติเหตุด้านความปลอดภัย เราจึงได้ชดเชยและขอโทษนักศึกษาในนามของโรงแรม โดยทุกคนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคืออุบัติเหตุทางด้านความปลอดภัย ว่าแต่ตอนนี้หยวยโจวเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมชั้นหยวยโจวคนนี้ทำอะไร เขาปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดออกจากตัวเขาเอง และยังอยู่ในอาการโคม่า ยังโคม่าอยู่เหรอ ระวังไว้ด้วย กิจการของผู้ฝึกฝนอมตะจะต้องไม่กระจายข่าวออกไป นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนมากถูกส่งไปเฝ้าสถานที่ที่เหยโจวพักอยู่ และอย่าปล่อยให้คนที่ไม่รู้จักมารบกวนการพักผ่อนของเขา ค่ะ คุณหนู ว่าแต่สถานการณ์ของซื่อตู้ห้วยเหวินเป็นยังไงบ้าง เราได้ตรวจสอบอย่างละเอียดและไม่พบอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขา เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยเหรอ ใช่ค่ะ อาการทางร่างกายปกติอย่างสมบูรณ์ เป็นเรื่องยากสำหรับร่างกายของคนธรรมดาที่จะรอดพ้นจากผลกระทบจากค่ายกล แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยเหรอ ส่งคนไปจับตาดูการเคลื่อนไหวของเขาและรายงานให้ฉันทราบตลอดเวลา ค่ะ คุณหนู ครั้งหน้าเชิญใหม่นะครับ หือ มีคนตามมา เขาเข้าไปในตรอกแล้ว คนด้านล่างเดินตามเข้าไป ครับ แก่นทองคำขั้นที่สองและการเต้นของหัวใจหนึ่งคน เป็นการต้อนรับที่ดี เอ๊ะ เออ ต่อไปไม่ว่าฉันจะพูดอะไร นายจะต้องตอบตามความจริง คุณหนูเราได้ตรวจสอบซื่อตู้ห้วยเหวินอย่างรอบคอบ และพบว่าเขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีร่องรอยของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณเลย ฉันกังวลเกินไปหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องสอบสวนเขาอีกแล้ว เพียงแค่ติดตามเขาอย่างเหมาะสม ครับคุณหนู สี่วันแล้วที่เหยโจวยังไม่ตื่น พี่หลิวพี่ของหนูหลับไปนานแล้วเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องกังวล เขาแค่ใช้พลังวิญญาณมากเกินไป เขาต้องการเวลาในการฟื้นตัว เราแค่ต้องอดทนและรอให้เขาตื่น มีเมฆขาวและควันเต็มไปหมด ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ การกลับชาติมาเกิดของข้าเจ้ามาแล้ว จางซวนเซอ แต่เกิดอะไรขึ้นกับรูปร่างหน้าตาของนาย อ่าหยุดลี่ ปล่อยเธอนะ นายรู้ไหมว่านายกำลังทำอะไรอยู่ แกไม่ใช่จางซวนเซอร์ แกเป็นใคร ผิดแล้ว ข้าคือจางซุนเซอร์ตัวจริง ฝึกฝนทั้งอมตะและปีศาจ เจ้ากับข้าต่างก็เป็นคนที่เปลี่ยนชะตาของเราต่อสวรรค์ นี่คือโชคชะตาของเรา เย่เหมอและคนอื่นๆยังไม่รู้ว่าพวกเขามีปฏิกิริยายังไง แน่นอนว่าการใช้พลังวิญญาณมันร้ายแรงมากเกินไป นายมักจะคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ ทำไมนายไม่รู้สึกเสียใจกับตัวเองบ้างล่ะ แต่ถ้านายไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ใช่นายใช่ไหม ขอบคุณนะหยวนโจวหยวนโจวกับคนอื่นๆออกไปข้างนอกหมดแล้ว ถ้าฉันจูบนายแบบลับๆตอนนี้ นายจะไม่ตื่นใช่ไหม นี่เป็นเพียงการขอบคุณ ทำแบบนี้จะดีเหรอ แต่มันเป็นโอกาสที่หาได้ยาก ช่างมันเถอะ อ้า พี่หยุดลี่เกิดอะไรขึ้น พี่ในที่สุดพี่ก็ตื่นแล้ว ท่านผู้นำ เย่โจว หือ เฮ้ ทำไมพี่ๆทั้งสองถึงดูแปลกขนาดนี้ล่ะ แล้วเสียงกรี๊ดของพี่หยุดลี่เมื่อกี้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เออ จู่ๆฉันก็ตื่นขึ้นมา เธอเลยตกใจน่ะ อย่าคิดมาก <laughs> งือ ฉัน ฉันมีงานที่ต้องทำที่บ้าน เพราะงั้นฉันจะไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ หยุนลี่เพิ่งมาไม่นานนี้เอง น่าจะเป็นเพราะเรื่องครอบครัว ฮึ แต่หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะนอนหลับได้นานขนาดนี้ ถ้าพี่สาวไม่บอกว่าพี่โอเค หนูคงจะส่งพี่ไปโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน การใช้พลังวิญญาณมากเกินไปไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ดังนั้นอย่าหุนหันพลันแล่นเกินไปในคราวหน้า ขอโทษที่ทำให้พวกเธอกังวลซะนานเลย ฮะ ก็ดีแล้วล่ะที่นายรู้ ไปกันเถอะเสี่ยเหมย ไปทำอาหารกัน เขาคงจะหิวหลังจากตื่นนาน ได้เลย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาก็ขอฝากเป็นหน้าที่ของเธอด้วยนะ ไม่ต้องห่วง ท่านผู้นำตอนนี้ท่านรู้สึกยังไง ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ฉันแค่มีเรื่องจะถามเธอ ในชีวิตที่แล้วของฉัน จางซูนเซอร์เขาเคยประสบสถานการณ์คล้ายกับฉันบ้างไหม ท่านผู้นำจางยังประสบกับการใช้พลังวิญญาณมหาศาลในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ของสำนักในโลกสวรรค์ การแข่งขันศิลปะการต่อสู้เป็นพิธีอันยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นทุกๆสามร้อยปีในโลกสวรรค์ แต่ละสำนักจะมีการแข่งขันศิลปะการต่อสู้เพื่อสร้างชื่อเสียงและอันดับของตนในโลกสวรรค์ ในการต่อสู้ครั้งนั้น ท่านผู้นำจางต้องเผชิญกับการต่อสู้แบบกงล้อ ผู้เป็นอมตะ แปดสิบเอ็ด คนจาก เก้า สำนักและ สิบ นิกาย และการต่อสู้กินเวลาถึง สิบ คืน แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วจางซุนเซอจะหมดพลังวิญญาณของเขาและได้รับชัยชนะ แต่ก็ไม่เหมือนท่าน เขากลายเป็นคนหมกมุ่นและถูกระงับในที่สุดด้วยความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสในนิกาย โชคดีที่ครั้งนี้ท่านผู้นำไม่เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันอีก อาจกล่าวได้ว่าเป็นจางซุนเซอที่บ้าคลั่ง อย่างไรก็ตาม ความบ้าคลั่งยังคงถูกใช้ประโยชน์โดยผู้ที่มีเจตนาแอบแฝง หัวหน้าจางได้รับฉายาร้ายว่าเป็นปีศาจ เอ๊ะ เธอบอกว่าจางซวนเซอร์ได้รับชื่อเสียงที่ไม่ดีจากปีศาจเหรอ ใช่ค่ะ จางซวนเซอร์เป็นหนึ่งในผู้เป็นอมตะไม่กี่คนในโลกอมตะที่เผชิญกับปีศาจอย่างเต็มที่ เป็นเพราะเขาเห็นความหายนะที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งพันปีระหว่างโลกอมตะและโลกปีศาจ เขาจึงเสนอแนวคิดเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับปีศาจ แต่เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นปีศาจ แต่อย่ากังวลเลยค่ะท่านผู้นำ ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายท่านเด็ดขาด แล้วจะกลับไปสู่โลกอมตะและนำสำนักสวนเจิ้นกลับคืนมาอย่างแน่นอน เป็นแบบนี้จริงๆเหรอ พี่คะ พี่อูออกมากินข้าวเย็น ขออภัยค่ะท่านผู้นำ ฉันโมโหเกินไปหน่อย ไปทานอาหารกันเถอะ เย่เหมยและคนอื่นๆต้องเตรียมอาหารจานอร่อยไว้เพื่อเฉลิมฉลองการที่ท่านตื่น ตั้งตารออยู่เลย มาแล้ว ฉันหิวแล้ว หลับไปนานก็ต้องกินเยอะๆนะ พวกเธอ โอเค โอเค ถ้าไม่รีบกินอาหารจะเย็นเอานะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่เมตตาเมื่อพูดถึงของอร่อย ฮ่า เอ้ย ฉันไม่ได้รู้สึกอิ่มแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว ผู้ฝึกฝนทั้งอมตะและปีศาจนี่คือจางซวนเซอร์ที่แท้จริง โถเว้ย มันเป็นอิทธิพลของการฝึกฝนวิชาศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับปีศาจ เฮ้ย ลืมมันไป ลืมมันไป พักผ่อนสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ ทำไมมันถึงทำงานด้วยตัวมันเองล่ะ หมายเลขที่ไม่คุ้นเคย โทรผิดหรือเปล่า ฮัลโหล ดูเหมือนว่าศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ของนายจะเปิดด้วยตัวมันเองสินะ นายเป็นใคร ทำไมนายถึงรู้เกี่ยวกับศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ ฉันเหรอ ฉันเป็นเพียงปีศาจที่จำนายได้ นายคิดว่าศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวนายใช่ไหม ที่จริงแล้ว มันคือเลือดปีศาจในร่างกายของนายที่ปลุกมัน หยุยโจวหยุดดิ้นรนได้แล้ว แกเป็นใคร บอกฉันมาซะดีๆ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เวรเอ้ย พี่ มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่เหรอคะ?